หกศูนย์เก้า ตัวซื้อไม่ออก มาออกตัวไม่ซื้อ ซื้อสี่แปดหนึ่งซะเนี่ย ก็เจ็ดสามห้า เจ็ดห้าเก้า ไม่ออก มาออกตัวไม่ซื้อ มาออกตัวนี้ ดูดิวันหน้ามันจะออกอะไร ออกมาได้ หกศูนย์แล้วก็ไม่ชอบด้วยนะ ทั้งหกศูนย์ทั้งศูนย์เก้าด้วยนะเนี่ย นะโอ้โห ตัวซื้อไม่ออกมาออกตัวไม่ซื้อ งวดหน้าจะเป็นตัวไหนนะทีเนี้ย ต้องมาสักงวดละ ลุ้นกันว่างวดหน้าจะเป็นตัวไหน โอ้โหตายเลยอย่างนี้ หกศูนย์เก้าทั้งสองตัวนี้ก็ทั้งบนทั้งล่างเลยนะเนี่ย สามตัวก็โต๊ดตรงนะซื้อสามกลับ ซื้อสามต่ำมันมันก็ หกศูนย์เก้าเก้าศูนย์หกศูนย์หกเก้า อ่า
เข้าหาสระแก้ว
หกเก้าศูนย์มันนะ เออ เดี๋ยวดูงวดหน้าผมจะซื้อตัวไหนดีวะ ติ๊กตอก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 อ่ะ วันหน้าเอาตัวนี้ดีกว่า เนี่ยวันที่หนึ่ง เดือนอะไรวะ มิถุนาใช่ไหม อ่ะ เอาตัวนี้แล้ววะ เจ็ดแปดแปดสอง เจ็ดแปดกับแปดสองเนี่ยเจ็ดแปดก็ออกยากเหลือเกิน เอาซื้อแปดสอง กับสองเจ็ด นะ พอเราซื้อตัวนี้งวดที่แล้วไม่เข้าใช่ไหมตุ๊บตุ๊บเอาตัวนี้ละเน้นตัวนี้ละ วันที่หนึ่ง อ่ามิถุนาเนี่ยหนึ่งมิถุนาจัดไปเลยเนี่ย เจ็ดแปดสอง เจ็ดสองแปดสองเจ็ดแปดติดติด แปดบวกสองเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์ด้วยกันไว้ นะจ๊ะ หรือจะเป็น หกอาอะไรวะ อ่า สิบห้านะ หรือจะเป็นห้าสองไว้วะกันไว้ เอาตามนี้แหละติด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 เฮงเฮงรวยรวยถูกหวยปิ๊งปิ๊ง สาธุโอมเพียง